สวัสดีครับพี่น้องครับมาหอดจอดถึงครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ นอนอยู่หน้ารถ เอ้าศิลปินผู้ใดนั่นนะตาล กลางประตู
โอ้ก็เป็นในเจวีไง
โอ้ เจวีบันเทิงศิลป์
หัวหน้าประจำทีมงาน
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ เดี๋ยวก็พากันปูนอนอยู่ เพื่อการเขียนสัญญาครับสภาพโทรมากว่าครับ ถึงหน้างานเรียบร้อยครับหมอชิต2ครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกล มาร่วมสนุกสนานนำกันเคลื่อนขึ้นนี้ งานเครื่องเสียงเรากำลังติดตั้งนะครับผมใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ รถแล้วบ่ ไปคือเอาล่างลงแล้วปะ ว่าหนาครับพี่น้อง เมสซี่ครับ เอามาหนีดิ เอามาหนี ผู้ใด เราอยู่หันละ พวกไฟปูแน่นอนอยู่นี่หนารถ หัวหน้าบอยเอารถมาหนีครับพี่น้อง ทีมงานกำลังติดตั้งฉากนะครับ คืนนี้แสดงที่ หมอชิต2ครับพี่น้องครับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ ออกมากทมเทื่อแรกครับพี่น้อง ให้พี่น้องมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลครับมาร่วมสนุกมาเบิ่งหมอลำวงหน่อยๆครับพี่น้องอาจจะเคยพ้อ หมอลำวงใหญ่มาแล้วครับแต่มื้อนี้ทีมงานซานเล้าเฮามา กลับมาให้กำลังแรงใจครับ ไปขนลังลงเหรอวะ มู่บอกว่าให้เอารถไปหม่องหันพะนะ
แม่นไปถอยเขา
เอารถไปขนของลงรถแล้วรถสาวว่าย่ำแรง ไปหาหมองอยู่หมองเช่าเลยนะพ่อ
ไอ้อันถอยไปจอดข้างหันแล้วบ่
แบบว่า ถอยรถไปใกล้ๆแล้วก็สิเอาของลงเลยให้ไปหาหมองอยู่หมองเช่าเลย
เดี๋ยวจักหน่อย
เอาของลงเลย
จอดไปหันเลยครับพ่อ
แป้งอยู่ไสครับ
งานแรกของ โลกคือกันนี่อะไรมันได้เรียนนักเดียว
เดี๋ยวผมขนอันนี้ขึ้นก่อนจะข้าวหนึ่ง
ก็ว่าไอ้จุดมันเป็นหลานนี่ล่ะเขาก็เลยคือพ่อที ไอ้นกอะ
เดี๋ยวนี้มันนี่เท่าไหร่ เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันนี่เท่าไหร่
ไปไงรถผม
มันจะเอาไปจอดพุ่นนะ หาหมองอยู่ไหม บรรยากาศรอบๆครับเดี๋ยวขนของอันขนลังอันนี้ขึ้นรถก่อนพี่น้อง มันจะรถไปเทียบไอ้ทางเวทีแล้วครับว่าจังสิไปขนของจังสิบ่ได้ยากเนาะ เอ้าเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวผมมาถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งอีกเด้อครับ พุ่น พุ่น พุ่นพุ่น เลี้ยวซ้ำไหนซ้ำไหนจังสิเลี้ยว กำลังคิดที่พ้น กำลังแห้งโลกโรคเอดส์โรค เบาหวงเบาหวาน
ศูนย์รวมโลก
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
กินแล้วบ่เขา
กินเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมอลำศูนย์รวมโลก
สิไปเล่นในกรุงเทพกันบ่เคยพ้อกรุงเทพจักเที่ยแต่เกิดมา
ต้องไปปวด
เอาไปโผดไว้นั่นนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิถอยรถได้พุ่นอยู่ ถอยเอาคนอันนี้ขึ้นทั้งนั้นก่อนเลยไปครับพี่น้องครับ พี่น้องเมืองครับ ก็น่าไปซื้อผางเข้ามา
ยูทูบเบอร์
โอ้คือเขินแต่วันที่นี่เท่า
อยู่ตรงไหนอยู่อ่ะ
ติดผ้าครับพี่น้อง
ไล่รอบครับ หาถือว่ามันเป็นไล่รอบ
ล็อบเตอร์ นี่ทีมงานเราก็กำลังเตรียมความพร้อมครับ
นี่ห่อผ้าด้วยมันตัวนี้มันไม่เหมือนกัน
มันสิแหละ
มันเหยียบไปหมดแล้วนะ
มากรุงเทพสุวรรณภูมิจันทบุรีแลนไปสุวรรณเหรอยังแลนไปจันทบุรีอีก
เอาเบิ้ง
ว่าครับไอ้วิดีโอครับวิดีโอ เอาให้มันถือไอ้อัน ไล่มันได้แบบนี้
นี่ว่าให้ลูกเห็นปัญญาอ่อนอยู่ มันดีใจเลยฝนสิมาหมดแล้ว
เลี่ย เลี่ย
มาอีฝนได้ดีบ่ทางมัน
ฮะ
มาอีฝนได้ดีบ่
โอ้มันเสียเที่ยวไหม เที่ยว
ถือทางตรงนี้ ทีนี้มันทางไหนมันทางไหนวะ มันเอาทางเหลี่ยมออกว่าหรือทางไหน
เหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมผามันคนละผากัน
ก็ลากเนี่ย เป็นแนวด้วยอีกนึง แดงแดงเหรอ
เอ้าเขินนะแค่บัดนี้ เอาพี่นิก บ่เอาเขาพี่บ่เอา เออเอาหนีไปจังหน่อย ติดผ้าครับพี่น้อง ลืมพาชาอันเพราะแม่นอันเพิ่นอันเวทีเพิ่นลืมเอาขึ้นมาครับพี่น้องครับก็เลยเดี๋ยวไปซื้อผ้ามาติดใหม่ กินนี่ยังกันนะท่านหมดเลย บรรยากาศหน้างานวันนี้นะครับ เชิญพี่น้องเด้อครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่หมอชิต2บรรยากาศตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมแล้วครับจักหน่อยทีมงานนักดนตรีเขาก็ติดตั้งเครื่องครับพี่น้อง มิเลียนเอาเอ็น มาตีน้ำเด้อ เอ้าขอบคุณพี่น้องครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube ช่อง YouTube อาโน่ ศรัณย์ครับพร้อมทางแฟนเพจ เมวิกาธิดาพรเสียงระฆังทองแฟนเพจครับพี่น้องครับวันนี้ผู้ใดอยู่ไกลมาร่วมสนุกสนานนำกันเด้อพี่น้องเด้อกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีพี่น้องครับ